สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูนิ้งอีกแล้วนะคะ ครั้งก่อนคุณครูได้สอนในเรื่องของคำควบกล้ำในพยัญชนะรอเรือและลอลิงกันไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ครูจะพามาทบทวนคำควบกล้ำรอเรือและลอลิงกันอีกครั้งเพื่อหาความแตกต่าง เดี๋ยวพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มคำแรกกันเลยค่ะ คำควบกล้ำกรอและกลอ คำแรก กราย กราย กรออายอกราย คำที่สอง กาย กลออายอกาย กาย กรออายอกาย จะสังเกตได้ว่าคำควบกล้ำที่เราจะกระดกลิ้นคือคำควบกล้ำกรอ คำที่มีรอ เรามักจะกระดกลิ้นนะคะ คำควบกล้ำตัวต่อไป กลับ กรออะบอกลับ กลับ กรออะบอกลับ คำที่สอง กับ กลออะบอกลับ กับ กลออะบอกลับ คำควบกล้ำพอรอและพอลอ พริก พอรออีกอพริก พริก พอรออีกอพริก คำที่สอง พริก พอลออีกอพริก พริก พอลออีกอพริก พราย พอรออายอพราย พราย พอรออายอพราย คำที่สอง พาย พอลออายอพาย พาย พอลออายอพาย ค่ะ นักเรียนก็ได้ทราบแล้วนะคะว่าคำที่มีควบกล้ำรอเรือเรามักจะกระดกลิ้น สำหรับวันนี้นะคะครูก็จะพาเข้าเนื้อหาของคำควบกล้ำวอแหวนกันค่ะ เดี๋ยวมาพร้อมแล้วเราจะเริ่มเรียนกันเลยค่ะ คำควบกล้ำกว กวา กวอากวา กวา กวอากวา กวาด กวอาดกวาด กวาด กวอาดกวาด กวาง กวอางอกวาง กวาง กวอางอกวาง กว้าง กวอางอกวาง ไม้โท กว้าง กว้าง กวอางอกวาง ไม้โท กว้าง แกว่ง กวแองอแกวง ไม้เอก แกว่ง กวแองอแกวง ไม้เอก แกว่ง คำควบกล้ำขอวอ คำแรก ขวา ขอวออาขวา ขวา ขอวออาขวา ขวาง ขอวอางอขวาง ขวาง ขอวอางอขวาง ขวาน ขอวอานอขวาน ขวาน ขอวอานอขวาน แขวน ขอวอแอนอแขวน แขวน ขอวอแอนอแขวน คำควบกล้ำคอวอ ควา คอวออาควา ควา คอวออาควา ควาย คอวออายอควาย ควาย คอวออายอควาย ควาน คอวออานอควาน ควาน คอวออานอควาน ความ คอวออามอความ ความ คอวออามอความ ควัน คอวออะนอควัน ควัน คอวออะนอควัน สำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะนักเรียน ถ้าเราฝึกอ่านและฝึกเขียนอยู่บ่อยๆ จะทำให้นักเรียนเป็นคนเก่งได้ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ